สวัสดีค่ะ
วันนี้
เป็นยังอ๋อพ่อหมู พ่อหมูอินเตอร์ สวัสดีค่ะ
นี่ฮะ โอ้หายไปหลายมือมันมาเต็มยศเลยว่าดิ เป็นอย่างเขาบ่เชียร์ว่าเพิ่นเป็นพยาบาลแล้ว
ใช่ ค่ะเป็นยังไงแน่มื้อนี้
โอเคสบายดี
สบายดี
ดีทุกอย่าง
รอให้ยาซื่อๆอืม
ใช่ การปัสสาวะโอเค
อ่า ก็จะโอเคตัว
ไม่มีไข้ อืม
คุณหมอให้ยาอีกวันที่เท่าไหร่ก่อนเมื่อ3
สาม
อืม
แต่ไม่ต้องกินยาต่ออีกใช่ไหมไม่เรียวอะไรเนาะ เขาต้องนัดอีกเรื่อยๆป่ะ
ใช่ ต้องปกติต้องกินยาต่ออีกประมาณ3 เดือนพุ่นล่ะต่อๆกัน คือสิเศร้าแล้วเนาะคุณหมอไปเยี่ยมบ่
โอ้ บวชเลยดีกว่ากันที่ประมาณนั้น
คุณหมอบอกว่าจั่งใด
ทุกอย่าง
เชื่อมผ่านทุกอย่างตัว
บ่ เราห้ามกินหยังแหน่
สุรา สุรา นาลี
มีฮอดนาลีพู้นบ่
อืม
อันเกี่ยวหยังกันกับอันมิลลิออยมันเกี่ยวหยังกันกับสตรี
ว่าซอยจุเนาะ ตามเบิดเนาะ
บ่
อืม
ป๊าดสดชื่นคักเนาะมึงเนี่ย สดชื่นคักมีคุณหมอไปเยี่ยมห้ามอันนี้หมอตรวจปะติ ห้ามสตรีห้ามทุกอย่างป๊าดห้ามเที่ยวคาราโอเกะคาราโอก้อยพร้อมเด้
โอ้ยหามาก็บวชเถอะ
เออบวช
มันบ่ลูกพี่
หมอให้ยากี่โมงนะ10ของอันนี้ให้ไป
มัน เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
สี่ทุ่ม สี่ทุ่ม
อืม
สี่ทุ่ม6 โมงเช้าบ่ายสอง
อ๋อ
ตามนั่นแหละ
ป๊าดบัดนี้พ่อหมูเราสิไปต่อไสน่ะ
ไป ไปรบ
ไปรบใช่ไหม
น้ำ
ตอนนี้
เออ
คือมันอันนี้เลยบอกมันตึงเครียดปานนั้นบอก
มันก็ยิงกันแล้วล่ะแต่ว่ามีปืนน้อยปืน
ก็เลยบ่ได้ไปอั่นเขาเจ้าเลยบ่เล่นซ้ำเนาะ
บ่มี อืม
ลูกสาวเลยกลับบ้านละบ่
กลับแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่มันคือ
ป๊าด FC โรงพยาบาลก็เยอะเนาะ
กลับแล้ว
แต่สะอ่อน มีไห้พร้อม
อืม
นานๆทีได้เจอเนาะเพราะว่าเขาเจ้าขึ้นแต่เวร
เงาตื่นจันดังแล้วหมอจิม เป็นพี่จิมมันก็ว่าอยู่อันนี้เด้เพิ่น FC ของแท้
อ๋อ
เพราะว่า มันมี FC เพิ่นมาเพิ่นบ่รู้จักชื่อข้อย
บ่เป็นหยังอ่ะ
ไว้
เว้ย
ยังไง
เพิ่น
ตา
บ่รู้เดะ เพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นก็บอกว่าที่เพิ่นไปนำอุ๋งอิ๋งเพิ่นไปนำอุ๋งอิ๋งจั่งซี้พยาบาล
เพิ่น ออฟเลย เออ
กันมันรู้จัก
โอ้ วันนี้เพิ่นหูจักตั้งแต่เสื่อนอาชิตะเนาะ
เนี่ย
อาชิตะชุม
อาตาตัวที่รู้จัก
อาชิตะชุมแพ
เลยบอกพยาบาลว่าบอกพยาบาลว่าคนขับรถให้อุ๋งอิ๋งไป เดี๋ยวนี้พยาบาลเพิ่นจับทางได้แล้ว
อ๋อคนขับรถ อาชิตะชุมแพเจ้าต้องวงเล็บไว้นำเพราะว่าบัดเทื่อเพิ่น บัดเทื่อ
บ่ คนที่เพิ่นมาเพิ่นเป็น FC ล่ะแต่เพิ่นบ่ได้บอกอันนั้นอันนี้
อ่า
ก็ประมาณมาแบบเพิ่นก็บ่รู้ว่าบ่รู้รู้แต่ว่าเพิ่นไปขับรถให้อุ๋งอิ๋ง
อ๋อ บัดนี้มาแบบเซอร์ไพรส์เพิ่นก็เซอร์ไพรส์นำแม่นบ่
เพิ่นก็มาเล่นมาหยังมาเว้านำ นั่นล่ะธรรมดา
อืม อบอุ่น
อือฮึ
วันที่3
อาจารย์ใหญ่มาสองรอบแล้ว หาเรื่องมาซื่อดอก
แม่น จากบึงกาฬนู่นน่ะ
เออ
อันต่อเดต่อสิมาหาตอนใด
ครับผมจะปกติมีโทรมาประมาณ3 ทุ่ม สิแจ้งให้ทราบ ว่าสิได้เข้าหรือบ่ได้เข้า
อ๋อ
อืม
สุขภาพดีแล้วต่อแต่ว่าน่าจะงดได้หมดเลยนะเพราะว่าหยุดไปกินไปตั้งหลายมื้อแหม
เนาะเจ้าสิบ่เหงาติ
โอ๊ยบ่ข้อยกินผู้เดียวก็เป็นข้อยกินผู้เดียวก็ได้ บ่เป็นหยัง
โอ้ยลง มันจะหมดเลยบ่มันลงทุนมาหลายเหรอ
<laughs> ลงทุนมาหลายอีหลีอย่าไปงด แต่ว่าเชื่อหมออุ๋งอิ๋งแหน่หมออุ๋งอิ๋งเลาเป๊ะแท้เดะนั่นห้ามนั่นห้ามนี่พู้นเลาเฮ็ดน่ะ
อืม อืม
นั่งนอนช่างบอกปากแต่ เขาฝึก เขาฝึกสุนัขแต่บ้าบ้า
เพิ่นกลับศรีสะเกษบ่
แม่น
อืม กินข้าวแซ่บไป
ใครแน่
ไคแน่
แม่นแต่ว่าอยู่นี่ยอมรับอยู่เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บอยู่ดอก
กับข้าวบ่ใส่ผงชูรสเด้กับข้าวโรงบาลน่ะ
โอ้ก็แซ่บอยู่เดะล่ะ
เขาไม่ใส่ผงชูรสเพราะว่า คนไข้สิกินน้ำบ่อยติ โซเดียมโซเดียมเพิ่นบ่ให้กินโซเดียม
อืม มันนี่ก็
น้ำตาลเด้น้ำตาลเจ้าเท่าใดอะ
เจาะล่าสุด152
อุ้ยโอเคอยู่นะ
อือฮึ
ฉีดบ่บัดนี้
แรกๆเลย
หมอฉีดบ่
บ่ บ่ แรกๆเป็นสายบือหอยมุนเบิด
มันบ่เจ็บดอกมันเป็นหม่องบริเวณนั้นเป็นหม่องบริเวณฉีด
ปาน
ยา
ปานหมอบอกกัน
อืม บ่ชินเนาะ
ป๊าด สะออนคนเฝ้าคนเฝ้านี่บินตรงไปจาก จังหวัดที่77
อืม อยู่ทางผ่านทางผ่าน
อ๋อทางผ่าน
พาไปยังเดี๋ยววะ
เสียดายเนาะบ่ได้แสดงมื้อนี้อยู่ลำปลายมาศ คันบ่นั้นก็จะม่วน
ห่วยวางแผนมาโดยตรงนี่ไหม
วางแผนมาลักคนไข้ไปแม่นบ่ลักคนไข้ไปเบิ่งจักเต้ยหนึ่งแล้วก็จั่งมาส่งไว้คือเก่า
เออ
ฉีดยาเสร็จ4
มัน
ทุ่มก็คือไปเลยแล้วก็กลับมาอีกก็คือฉีดยา6 โมง เต้ยลาพอดี
อืม อืม
แผนสูง
ผิดแผนไปเลย
ผิดแผนเลย
อืม อุตส่าห์เตรียมชุดเตรียมหยังไว้เรียบร้อยแล้ว
น้ำหนักขึ้นเท่าใดเนี่ย ขึ้นหรือลด
รถตัว
บ่ลดจักโล
จากเราบ่ทันได้ไปสั่ง
ต่อไปก็กิน
สั่งแต่มื้อนั้น
ต่อไปก็สิได้ไม่รู้ว่ามันเหมือนเด็กไหมปกติเขาเจ้าก็สิให้ยาฆ่าเชื้อต่ออยู่ แล้วก็นัดตรวจเบิ่งซ้ำอีกไหมตรวจมิลลิออยล์ซ้ำเรื่อยๆ1 เดือน 3 เดือนก็ว่ากันไป
ใช่ ใช่ เขาบอกว่า แต่หมอว่างั้นแหละ
อืม
อ๋อ
คุณหมอก็เลยว่า
ครับ
ต่อเนื่องอีกยาวนะคะ
ค่า ค่าห้องพิเศษนี่เบิกได้ไหมเนี่ย
ได้
โรงงานคือดีแท้
มันมีประกันมีหยังอยู่เด้
อ๋อ โรงงานก็ดีเนาะ
บริษัทมีประกันแต่ว่าเขาบ่ เขาคือบ่เฮ็ดใช้ประกันบ่
เอาถ้ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาเจ้าสิให้จ่ายมื้อละเท่าใดส่วนเกิน
ดีมือของพิเศษมื้อละ400
400บ่
เออ
เอ้าถูกจัง
เลิศคือหยัง
เออมีฮอด YouTube ให้เบิ่ง
อืมเลิศ
<laughs> โอ้ยสุดยอดสุดยอด
เจ้าของเวรติมื้อนี้
ใช่
อืม
มื้ออื่นจะไปหาพ่อการอยู่เพราะว่าพ่อการจะเอาถุงเงินถุงทองเมือ
สร้าง อ๋อเอาเมื่อมื้ออื่นบ่
ใช่ เอาเมือมื้ออื่น เอาบัดนี้ก็เลยสิไปส่งถุงเงินถุงทอง ตกแลงมาอาจจะไปอั่นเบิ่งอั่น ศิลปินผู้ไทยเขาเจ้าซ้อมใหญ่อาจสิไปหาพ้อแป๊บหนึ่งแล้วก็มาขึ้นเวร
อืม
ป๊าด สำบายแล้ว
วันที่ 2เด็กน้อยมันก็ไปวันบ่
วันที่2แมนอุ๋งอิ๋งก็เห็นว่าไปรับเชิญ
เออ เออไปอยู่
ป๊าดเดินทางไปจากศรีสะเกษ
รอมื้อ บ่มื้ออื่น มื้ออื่นวันที่เท่าไหร่วะ30บ่
มื้อ30
30นางก็ไปสารคาม
อ๋อ กินข้าวแลงกับหยังนี่
ลาบหมู แกงจืดผัดผัก
เอาเขาเฮ็ดกับข้าวสามอย่างบ่
แมว
เอาคือดีแท้
เลิศ
เลิศอีหลี
มีฮอดป่นปลามื้อนี้ข้อยคิดอยากป่นปลา
บ่ กินได้
ลวกผักป๊าด
กินได้อยู่นะ
ไม่ก็นี่อาหารโรงพยาบาลนี่แหละ
อ๋อ
เลิศอีหลีว่ะ
เออ
มีฮอดป่นปลา
เออเลิศอีหลี
แน่นอนแน่นอน ก็เฮ็ดดีอยู่
บ่มีไข้จักมื้อบ่เนี่ย
แต่ได้ว่า ตั้งแต่4 วันนั้นมาก็ สลับสลับอันนี้อาทิตย์หนึ่งนี่บ่มีแล้ว
อืม สบายเลย
หลังจากเปลี่ยนยามาประมาณ3-4 วันบ่มี
เปลี่ยนยานะเขาก็นับหนึ่งใหม่แล้วก็ให้ยาประมาณ แล้วแต่เชื้อว่ามันขึ้นน้อยขึ้นมากห้าเอย7กับ14
นี่พี่ไป14หรอ
แม่นส่วนมากก็สิเป็นส่วนมากเขาเจ้าก็สิให้ครอบคลุมไปเลยก็คือ14วันให้ยาทุก
แม่นบ่ เออ
8ชั่วโมง เป็นเวลา14วันนัดตรวจซ้ำทุก1เดือนและ3เดือนก็ว่ากันไป
อืม
มินดี้ออย
พ่อหมอเมธีก็โทรมาถามอยู่ ดี
อ่า หมอประจำเจ้าบ่
บ่พ่อหมอเมธีเด้ ร้อยเอ็ดแหม
อ๋อ
เราก็โทรมาเล่นกับ
อืม
พรีเซนเตอร์ยาขี้กระตือ
<laughs> เออเห็นอุ๋งอิ๋งว่าอยู่ว่าถ้าไปเล่นร้อยเอ็ดเลาสิเอายาถ่ายพยาธิไปให้
เขาซุอย่างล่ะเราก็เฮ็ดกับข้าวมาให้กินตั่ว
อืม
มีพ่อหมอเมธีกับแม่นางนี่แหละเฮ็ดอาหารพื้นบ้าน
อืม อืม
ตาฮักตั่ว
โอเคเดี๋ยวไปพ่นยาเด็กหน่อยก่อน
เออเดี๋ยวพ้อกันว่าโอ้
โอเคเดี๋ยวไป เฮ็ดเวียกก่อน
โอเค โอเค
สวัสดีค่ะ
ครับ
ผู้ป่วยหนักด้วยนั่น
อืมครับ
โอเคครับ